สวัสดีครับคอลูกหนังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คอลูกหนัง-Football FC ครับรอบดึกอย่างนี้มาตามต่อประเด็นร้อนของทางแมนยูกันต่อนะฮะเมื่อวานนี้ราล์ฟ รังนิกก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปีศาจแดงนะครับในตำแหน่งผู้จัดการทีมนะฮะหรือว่าจะเป็นตำแหน่งกุนซือซึ่งสัญญา 6 เดือน แล้วก็จะมีในวงเล็บว่า 2 ปีจากนี้ไปเขามีโอกาสที่จะได้ไปขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเรียกว่ามีอำนาจอยู่ในมือนี่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขาอาจจะบริหารจัดการกันเองในบางส่วนที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมให้นักธุรกิจเข้ามาดูเรื่องของฟุตบอลมันจะไปเข้าท่าได้อย่างไรล่ะ ดังนั้นมันควรที่จะแบบว่าให้คนที่เขาเป็นมืออาชีพกว่านี้ตรงสายงานกว่านี้กันหรือเปล่านะครับแล้วคราวนี้รู้สึกว่าทางบอร์ดเองก็มอบหมายให้ราล์ฟ รังนิกคนนี้แหละนะครับเข้ามาที่จะจัดการส่งไม้ต่อแทนด้วยการที่ตำแหน่งของเขานะครับถ้าหลุดจากกุนซือไปใน 6 เดือนเนี่ยเอาง่ายๆว่า 6 เดือนที่เข้ามาในเป็นกุนซือชั่วคราวนะครับคือเข้ามาคุมทีมแล้วอาจจะมาจัดระบบระเบียบใหม่ นะครับมันจะทันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรอกนะครับกับระยะเวลาจากนี้ไปนะฮะในระบบต่างๆของทีมที่เรียกว่าใช้ระบบของโซชามาจะ 3 ปีแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะปรับปรุงแก้ไขกันได้รวดเร็วหรือว่าช้าเพียงใดนะฮะทุกคนแต่หลังจาก 6 เดือนไปมันน่าสนใจตรงที่ว่าอำนาจที่ได้รับมานะครับตามข่าวสื่อนั้นที่เขาเล่นกันก็คือ รังนิกแกมีสิทธิ์ที่จะเรียกว่าหาทีมงานมาเองแม้กระทั่งโค้ช คนที่จะมารับหน้าที่ส่งไม้ต่อจากแกใน 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยแกสามารถที่จะมีสิทธิ์เด็ดขาดนะครับที่จะเลือกโค้ชได้ ประเด็นนี้น่าสนใจประเด็นแรกครับ ต่อมาก็คือเป็นประเด็นของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็น line up นักเตะทุกวันนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเข้าจะออกอย่างไรหรือแม้แต่เรื่องของการซื้อนักเตะมาเพิ่มเนี่ยอันนี้ทางบอร์ดเขาจะไม่เข้ามายุ่งมาวุ่นวายอะไรมากมายเหมือนกับที่ผ่านมาแล้วว่าอย่างนั้นนะครับจะมอบให้แกดูแลเอ๊ะทำไมถึงเป็นที่ไว้อกไว้ใจของทางบอร์ดบริหารขนาดนั้นนะฮะทุกคนก็ต้องไปดูที่อดีตนะครับนี่ก็คือเป็นกุนซือจอมเก๋าที่ไม่ได้อยู่ในบทบาทของโค้ชแต่เพียงอย่างเดียวครับ ก็คือเขาอยู่ในส่วนของผู้บริหารด้วยนะฮะ ดูแลเรื่องของการวางระบบต่างๆดูแลเรื่องของการบริหารจัดการนะครับไม่ใช่ว่าที่จะมาแบบว่าวางเกมวางกลยุทธ์ในข้างสนามอย่างเดียวนั่นก็คือประสบการณ์ที่สูงที่เขาได้รับมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้รับการ ชื่นชมนะครับหลายคนก็กล่าวยกย่อง นั่นก็คือสิ่งที่มันอาจจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีมากๆนะครับที่ทำให้ บอร์ดบริหารของทางแมนยูเนี่ยแบบว่า ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับว่าให้จัดการ แล้ว เข้ามาในตอนนี้ในสภาพทีมที่ต้องเรียกว่าดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับกระแสนี่มัน หวังเยอะเหลือเกินนะฮะไปดูตรงไหนก็มีแต่ทุกคนที่จะคาดหวังไว้สูงมากครับ อันนี้เอาจริงนะส่วนตัวผมนี่ผมก็ไม่ได้ว่าคาดหวังอะไรมากมายในระยะเวลาอันสั้นหรอกนะฮะ ก็คือก็คงจะต้องให้เวลาแกอยู่พอสมควรนั่นแหละ แต่เห็นเรียกว่ากระแสที่มันดีมาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ดีในทันใจเนี่ย อันนี้แฟนบอลก็จะรู้สึกว่าน้อยรู้สึกจะโมโหโกรธาไปอีกหรือเปล่า ทุกคนว่าไหมฮะ แต่สิ่งที่เรียกว่าเราจะต้องตามต่อกันนะครับนอกจากประเด็นที่ผมเล่ามาซึ่งมันอยู่ในอนาคต ก็คืออย่างน้อยก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณสักหลัง6เดือนไปนะฮะแต่สิ่งที่จะมาก่อนนั้นก็คือสไตล์การทำทีมของแกนะซึ่งหลายคนบอกว่ามันเหมาะกับปีศาจแดงมันจะต้องบุกมันจะต้องลุยนะฮะเราทุกคนทราบอยู่ดีทราบกันอย่างเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมครับว่าเขาค่อนข้างที่จะแอนตี้ในเรื่องของการจ่ายบอลย้อนหลัง ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องไปจ่ายให้ผู้รักษาประตูหรอกถ้าจ่ายให้ผู้รักษาประตูเนี่ยแมนยูถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับที่ทำกันบ่อยมาก หรือแม้กระทั่งจ่ายให้กันเองแต่เป็นการจ่ายย้อนหลังเนี่ยอันนี้เขาเคยบอกหลายครั้งนะครับสำหรับราล์ฟ รังนิกว่าเขาไม่เคยชอบสไตล์นี้หรือแม้กระทั่งการจ่ายบอลออกข้างจะจ่ายออกข้างหรือจะจ่ายย้อนหลังไปเนี่ย มันไม่โอเคสำหรับเขา มันจะต้องดันขึ้นหน้าอย่างเดียว ดังนั้นสไตล์แบบนี้มันจะต้องเคลื่อนที่เร็วครับ ถ้าใครที่ยังนึกไม่ออกลองดูเชลซีลองดูลิเวอร์พูลฮะ เวลาการบีบแนวรับของคู่ต่อสู้เนี่ยเรียกว่าโจโจมกันไปแต่มันก็จะแลกมากับในส่วนของความฟิตพละกำลังของทางนักเตะเองด้วยนะฮะว่าจะไหวกันหรือเปล่า ทำให้อาจจะมีบางคนรู้สึกเป็นห่วงนะครับว่านักเตะหลายๆคนเหมือนจะไม่เข้าทางสไตล์นี้นะ ไม่ใครบ้างฮะ คนที่อาจจะวิ่งน้อยไปหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง มาร์คซิยาว คนนี้นะครับคนที่ช้าอย่างแม็กไกว คนที่ช้าอย่างลุคชอ หรือแม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าโอ้โหในวัย36ปีของ โรนัลโดในตอนนี้ก็จะวิ่งไหวแล้วก็จะวิ่ง แบบว่ามันจะไปเข้าทางสไตล์ของทางกุนซือคนใหม่ได้มากน้อยเพียงใดตรงนี้น่าเป็นห่วงไหม ผมก็มองแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าแกจะแบบว่าบุกแบบขนาดนั้นนะฮะแต่จะเน้นแบบนี้ครับก็คืออย่าลืมว่าเจ้า Gegenpressing นะครับที่จุดเด่นอย่างหนึ่งจาก2อย่างที่ผมพูดไปเรื่องของการพยายามอย่าไปจ่ายบอลคืนหลังอย่าไปจ่ายบอลออกข้างเนี่ย ก็คือการจ่ายบอลที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น นะฮะคำว่าจ่ายบอลแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้จ่ายบอลแบบพร่ำเพรื่อคำว่าพร่ำเพรื่อหมายความว่าจะต้องหวังผลได้ซึ่งในที่นี้ก็คือหวังผลให้มันไปในแดนคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุด การที่จะเข้าไปเข้ามาเข้าไปเข้ามาในแดนตัวเองนั่นก็คือเป็นในจุดหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ปลื้มนักนะฮะ ดังนั้นในตรงนี้มันก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งกันแบบว่าระเบิดระเบ้อกันซะทีเดียวหรอก แต่ มันจะมาแลกมากับการที่แบบว่าจะต้องจ่ายบอลขึ้นหน้าแทงทะลุช่องตรงนี้สำคัญครับ ว่านักเตะแมนยูทุกคนลองมองนี่นะว่า คนไหนมีโอกาสที่จะจ่ายบอลได้ดีแบบนี้ เท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบก แต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าฟานเดเบกไปสะดุดครับในฟอร์มนัดที่ผ่านมา เหตุผลของการสะดุดถ้าเป็นส่วนตัวผมมองว่าการที่เขาไม่ได้ลงคู่กับบรูโน่นะฮะผมว่าถ้าเกิดว่าลงคู่กันเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแบบว่า เข้าทางอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็เข้าใจนะฮะว่าตำแหน่งของดอนนี่กับบรูโน่เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นตำแหน่งที่ทับกันหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าทับกันหรอกนะฮะเอาจริงๆก็คือให้กลายเป็นว่าบรูโน่เป็น กลางรุกส่วนดอนนี่เป็นกลางรับก็ว่ากันไปในแบบนี้มันอาจจะแบบว่าต่อบอลกันไปยังแดนคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดอนนี่เขาเป็นคนที่ผมมองว่าเซนส์บอลในการที่จะจ่ายทะลุช่องในการที่จะจ่ายขึ้นหน้าให้เพื่อนเล่นได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีฮะ ในขณะที่ คนที่อาจจะทำเรื่องนี้ได้ไม่ดีชัดเจนเลยก็คือวานบิซาก้าฮะ โอกาสที่หลุดไปสวยๆงามๆหลายครั้งแต่หลุดไปแล้วก็จ่ายพลาดหลุดไปแล้วก็ไปจ่ายย้อนหลังมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมันก็พร่ำเพรื่อใช่ไหมฮะ ดังนั้นในตรงนี้เราได้เห็นเลยนะฮะว่า รูปแบบเกมมันน่าจะมีการ drop นักเตะคนไหนไว้บ้างหรือจะมีการสนับสนุนนักเตะคนไหน ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนอยากจะให้ ผ่านพ้นนัดที่จะมาถึงนี่ไปเร็วๆนะครับก็คืออยากจะเห็นฝีมือของรังนิกเหลือเกินนะฮะอยากจะรู้ว่า รูปแบบเกมแบบนี้นักเตะเขาจะไหวกันไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าใช้แผนแบบนี้แสดงว่ามันก็ต้องมีการ หมุนเวียนนักเตะใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะเอานักเตะชุดเดิมเนี่ยว่าลุยคือการเล่นบอลสไตล์นี้มันจะต้องใช้แรงใช้กำลังเยอะครับถ้าสมมติว่าดันขึ้นสูงแล้วจังหวะที่เสียบอลจังหวะที่พลาดก็จะต้องวิ่งกลับมาเพื่อที่จะแบบว่ายืนตำแหน่งเดิมของตัวเองเนี่ยให้ได้เร็วที่สุด ก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเอาง่ายๆในส่วนของตรงนี้นะครับโดยเฉพาะในแนวกลางนะครับแดนกลางแล้วก็แนวรับบางคนที่จะดันขึ้นสูงเนี่ยจะต้องวิ่งขึ้นมาเร็ว มันจะมีโอกาสแบบนั้นไหม มันก็น่าสนอยู่เหมือนกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าจะต้องใช้ระบบเหมือนประมาณว่าคนไหนนั่งยาวก็นั่งยาวเลยคนไหนลงก็ลงตลอดผมว่าไม่น่าจะไหวฮะ มันก็คงจะต้องหมุนเวียนกันถ้ายืนยันว่าแกจะใช้แบบเต็มสูบ แบบนี้นะฮะแต่ถ้ามันหมุนเวียนปุ๊บมันก็อาจจะเข้าทางของนักเตะหลายคนใช่ไหมครับที่มีโอกาส ที่จะพิสูจน์ตัวเอง นะคนที่อาจจะเตรียมตัวที่จะย้ายทีมย้ายอะไรในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยอาจจะคิดใหม่ทำใหม่หรือเปล่า อา <laughs> จจะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองมากยิ่งขึ้นแต่นักเตะสูงวัยทั้งหลายอย่าลืมนะครับว่าแมนยูเนี่ยมีนักเตะที่อายุ30กว่าขึ้นแล้วเนี่ยก็จะวิ่งไหวกันหรือเปล่านะครับ 3-4 คนที่เราจ้องๆกันอยู่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ คอยดูเหมือนกันนะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับทฤษฎีแกมันได้แล้วล่ะนะแล้วก็แกก็ประสบความสำเร็จในตรงนั้นมา แต่นั่นก็คือเป็นที่เยอรมันนะครับแต่นี่คืออังกฤษนี่คือพรีเมียร์ลีกมันจะใช้ได้ผลกับปีศาจแดงหรือเปล่าแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็คือกุนซือยอดกุนซือของเยอรมันเนี่ย สองคนเนี่ย มาแสดงศักยภาพให้เห็นแล้วใช่ไหมฮะอย่างเจอร์เก้นคล็อปทั้งทูเคิลเนี่ยว่าโอเคละมันใช้ได้ผลจริงนั่นคือกับเชลซีนั่นคือกับลิเวอร์พูลแต่นี่กับปีศาจแดงนะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะก็เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเชิงลึกเข้ามานะฮะจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวอย่างไรก็แล้วแต่มาคุยกันให้เยอะๆหน่อยนะครับผมก็อาจจะพูดถึงอาจจะมองในมุมที่บางทีบางครั้งก็อาจจะไม่ได้กว้างนักเนี่ยดังนั้นมาเพิ่มมาเสริมมาคุยกันก็น่าจะเป็นการดีต่อให้จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยต่อกันยังไงก็แล้วแต่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ฮะเอาเหตุผลเอาอะไรมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันนั่นจะเป็นการคุยกันที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะลาทุกคนไปก่อนนะครับติดตามรอรับชมผลงานของรังนิกกันได้หลังจากในวันจันทร์นี้นะครับแกจะเข้ามาคุมทีมกันแบบเต็มที่นะครับอันนี้ก็จะปล่อยให้คาริกลุยไปก่อนในการเจอกับเชลซีวันอาทิตย์สวัสดีทุกคนครับ